ในเครื่องใหม่นี่มัน ตัดยี่สิบห้านาทียี่สิบห้านาทีแล้วก็งงว่าจะทำยังไง พูดเราจะพูดตอนต่อไปก็จะพูดแค่ยี่สิบห้านาทียี่สิบห้านาที ใน ต่อจากช็อตที่แล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องของ แกนหลักขององค์พระประมุข ตั้งแต่อดีต จนทั้งถึงปัจจุบัน องค์พระประมุข ทุกท่านทุกองค์ มีความผูกพัน กับถิ่นนี้ มาเนิ่นนานไม่ใช่นิดๆหน่อยๆถ้าเราพูดแบบสิ่งที่มองไม่เห็นจริงๆก็คือว่า พระองค์ท่านทุกพระองค์เนี่ย มีความผูกพัน ในการที่ปกป้องดูแลหวงแหน บ้าน หรือประเทศหรือถิ่นนี้ เพื่อที่จะให้ คน ที่ไม่ได้เป็นที่คือคนทั้งหมดที่ที่อยู่ในที่นี้ ก็เรียกเป็นพระบารมีปกปกเกล้าจริงๆพระบารมีปกปกเกล้านี่หมายถึงว่า พระองค์เป็น เป็นผู้นำ เป็นยอดของเจดีย์ คือความสวยงามทั้งหมดของเจดีย์ตั้งแต่ฐานขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปจนถึงยอด ความสวยงามก็อยู่ที่ยอดเจดีย์ ความสวยงามของวิหารของโบสถ์ก็อยู่ที่ช่อฟ้า เพราะมันอยู่สูงสุด บางทีบอกว่าไอ้ที่สูงกว่านั้นมีสายล่อฟ้ามันก็คือไอ้นั้นมันไม่เกี่ยวกับ ตัว ที่ก่อสร้าง ดังนั้นผู้ที่จะอยู่ในระดับ ของที่เป็นประมุข ประการสำคัญที่สุดก็คือมีใจ มีพระราชฤทัยในการที่จะ รัก หวงแหน และเราจะเห็นว่ามีเมื่อมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาแม้ในแม้ในปัจจุบันเนี่ย มีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นมา องค์พระประมุขก็ได้ทำหน้าที่ ในลักษณะของผู้ที่เป็นมารดาบิดาหรือเป็นพ่อแม่ ช่วยเหลือ บรรเทาสาธารณภัยให้ได้ แล้วก็กลุ่มงานของคนที่ทำงานจิตอาสาอย่างนั้นอย่างนี้อย่าง ก็ทำหน้าที่ ในการที่จะดูแล ทีนี้เรื่องของ คนที่มี อำนาจและคนที่ใช้อำนาจ โดยที่คิดว่าตัวเองมีอำนาจ อำนาจที่มีที่ได้มาจริงๆคือถ้าในการเมืองการปกครองของไทย ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แปลว่าอะไร แปลว่าประชาชนทั้งหลาย ประชาชนทั้งหลายนี่หมายถึงทุกคน ถ้าต้องการอยากจะทำงานแทนพระองค์ท่าน ก็ อาสาเข้ามา เสนอตัว เสนอตัวกับชาวบ้านก่อนเสนอตัวกับประชาชนว่าเราจะไปทำงานให้พวกเรา อำนาจหรือพระราชอำนาจตัวจริง ก็คือเรา ได้จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเมืองการปกครองที่ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะ หมายถึงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใช้พระราชอำนาจ ภายใต้ สามสถาบัน แต่ไม่ใช่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สามสถาบันหมายถึงตุลาการนิติบัญญัติแล้วก็บริหาร ตุลาการนิติบัญญัติบริหาร โดยที่พระองค์ก็ ประทับนั่งเฉยๆ ประทับนั่งเฉยๆ เพราะคนที่ทำงานทุกคนในฝ่ายบริหารก็คือนายกรัฐมนตรี ฝ่ายนิติบัญญัติ ประธานรัฐสภา ฝ่ายตุลาการก็คือประธานศาลฎีกา เป็นทั้งเรื่องของการยุติธรรมเรื่องของความยุติธรรมทั้งหมดคนที่ทำหน้าที่ ภายใต้พระปรมาภิไธย ประธานศาลฎีกาประธานรัฐสภานายกรัฐมนตรี อยู่ในระดับระนาบเดียวกันที่ทำหน้าที่ รับ สนองพระบรมราชโองการ ในส่วนที่จะทำงานเพื่อประชาชน คือบ้านเรา ไม่มีใครสอน ให้เข้าใจจริงๆนอกจากในสถาบันการศึกษาเท่านั้น แต่ที่จะเรียนจริงๆเข้าใจ เรื่องของ การเมืองการปกครองจริงก็คือต้องเป็นอยู่ในคณะรัฐศาสตร์ หรือจะเป็นนิติศาสตร์เพราะเราก็ไม่รู้ว่านิติศาสตร์เขาเรียนอะไรกันบ้าง รัฐศาสตร์ เรียนเรื่องการเมืองการปกครองในลักษณะของประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คืออย่างไรกันแน่ เพราะตอนนี้ชาวบ้านเข้าใจว่า เขามีอำนาจ ในการที่จะเลือกนายกรัฐมนตรี มีอำนาจในการที่จะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น คือนักการเมืองทั้งหลาย ไม่ได้ชาวบ้านเข้าใจว่า ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนั้นคืออย่างไรกันแน่ มันเริ่มต้นจากที่เราเนี่ย เรานี่หมายถึงทุกคนเราไม่รู้ไม่เข้าใจ แล้วก็คนที่เป็นนักการเมืองไม่เคยเรียนรัฐศาสตร์ รัฐศาสตร์ตัวจริง ไม่มีความพร้อมในการที่จะเป็นนักการเมือง แต่คิดว่ามีตังค์ มีเงิน แล้วก็จะเป็นนักการเมืองไม่มีความรู้ เรื่องการเมืองการปกครองของไทยจริงๆ พอเวลามีอำนาจเข้าไปก็นึกว่าอำนาจเหลิงเหลิงอำนาจล้นฟ้า ทั้งที่ไม่ใช่ อำนาจที่ได้มาก็เป็นพระราชอำนาจ พระราชอำนาจที่ได้ได้ เป็นลักษณะของการที่เขียนไว้ใน รัฐธรรมนูญว่าเนี่ยลักษณะของการปกครองของเราเป็นอย่างนี้ บ้านเมืองอื่น ทั้งโลก ก็ต้องเข้าใจให้ตรงกันว่าประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เป็นอาณาจักรเป็นราชอาณาจักร เพราะในชื่อเต็มๆของเราไม่ใช่คำว่าประเทศไทยเราเป็นราชอาณาจักรไทย ราชอาณาจักร อาณาจักรของพระราชา แต่ไม่ได้หมายถึงว่าพระองค์เป็นเจ้าของที่ดิน <laughs> ทั้งหมดไม่ใช่นะราชอาณาจักรก็หมายถึงว่า ปกครองดูแล ครองแผ่นดินโดยพระราชา ทุกคนที่เข้ามาทำหน้าที่แทนพระราชาก็เป็นข้าราชการอย่างนี้ ข้าราชการ คือทำงานแทนพระราชา เพื่อประโยชน์ของประชาชน หลังจาก สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็เปลี่ยนแปลงมาเพื่อที่จะให้มี ผู้ที่ทำหน้าที่เปลี่ยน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 เรื่อยๆการที่เราเลือกตั้งก็คือหาคนที่ มีความรู้มีความสามารถ เข้ามาทำงานให้เรา เราได้จริงๆหรือเปล่ามันก็ไม่ได้ได้ เราไม่ได้คนที่มีความรู้ความสามารถจริงๆในการที่จะดูแล เราได้ใครเข้ามาก็ไม่รู้ คนนี้ก็บอกว่าเอาคอยไปช่วยเหลือเขาหน่อย บ้านเราจะได้มีความเจริญรุ่งเรือง ไปฟรีๆไม่ดีเอาตังค์ไป ห้าร้อยพันหนึ่ง ไปกาให้หน่อยกาให้หน่อย นั่นคือประชาธิปไตยอะไร อ้างประชาธิปไตย แต่ว่าใช้กระตัง คือตอนนี้เรามันมัน ถึงจุดที่คนต้องฉุกคิดถึงตัวให้ได้ ว่า อำนาจตัวจริงคือคือเราก็ไม่รู้จะไปบอกใครให้เข้าใจ อำนาจตัวจริงที่แท้จริงเนี่ยมันมันคืออย่างไร เพราะว่าเราเราไม่รู้ว่าอำนาจที่แท้จริงก็คืออำนาจอวิชชา กิเลสตัณหาอุปาทานที่อยู่ในเรา นั่นก็คืออำนาจ โดยเฉพาะอวิชชา เราไม่สามารถ ที่จะไปบอกใครให้รู้ว่าเขามีอวิชชาคนนั้นมีอวิชชาคนนี้มีอวิชชา เพราะมันมีอวิชชากันทั้งหมด อวิชชาคือความไม่เข้าใจไม่รู้ รายละเอียดหรือความจริงที่แท้จริง พอเราไม่รู้ว่ารายละเอียดที่แท้จริงคืออย่างไร เราก็ ทำไปตามอำนาจ ของอวิชชา จะเป็นนายกรัฐมนตรีก็นึกว่าตัวเองมีอำนาจ เป็นคณะรัฐมนตรี เขาก็นึกว่ามีอำนาจ เมื่อประชาชนมอบอำนาจให้เขาก็จะทำอะไรก็ได้ มันก็ไม่ใช่ เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยมันไม่มันเป็นโทษกับประชาชนประชาชนก็ต้องบอกว่ามันเป็นโทษ ที่คิดอยู่นะมันผิด คือเป็นเป็น นายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีเสร็จแล้วก็กลายเป็นผู้บรรลุธรรมเลยไม่ใช่อย่างนั้น คือลืมไปว่าตัวเองมาทำงานเพื่อใคร ส่วนหนึ่งทำงานเพื่อเพื่อชาวบ้าน ส่วนหนึ่งทำงานในภายใต้พระปรมาภิไธยหรือใช้อำนาจแทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทุกระดับ คือสิ่งที่บอกให้รู้ว่า ใช้อำนาจแทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือ วันที่ รับ รับอะไรรับแต่งตั้งอย่างง้นอย่างนี้เลยเราจะเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ คือเราจะเรียกเนี่ยเราเรียกไม่ ไม่ถูก <coughs> ที่รับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเป็น รัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นประธานศาลฎีกาเป็นโน่นต้องแต่งชุดข้าราชการสิชุดปกติขาว หมายถึงว่าแต่ง เพื่อให้เพื่อให้รู้ว่า เรา ไม่ได้มีอำนาจในตัวเอง อำนาจที่ได้มาอยู่ ที่เสื้อ อยู่ที่เครื่องแต่งกาย ที่แต่งกายตั้ง ไม่ได้ติดเหรียญตราอะไรมากมาย ก็แค่แต่งให้ให้รู้ว่าเออเนี่ย ยศถาบรรดาศักดิ์ที่ได้มาในระดับนี้ แต่งอย่างนี้ เพื่อให้รู้ว่า นั่นคือ หนังเสือ <laughs> หนังเสือ ตัวเราไม่มีอะไรเลย สิ่งเดียวที่ต้องมีคือปัญญา ความสามารถ เหมาะสม กับ การได้รับ คือถ้าเรามีปัญญาเข้าใจว่า ไอ้สิ่งที่เราได้มาเนี่ยเราทำได้แค่ไหน เราทำได้จริงๆหรือเปล่า ก็ในในโลกของเรา ทุกชุมชนทุกประเทศทุกแคว้นทุกที่ทุกทุก หัวละแห่งนะมันก็จะมีกลุ่ม ที่เรามนุษย์เป็นสัตว์สังคม กลุ่มเล็กที่สุดก็คือครอบครัว ครอบครัวนี้ก็จะมี ไม่รู้ว่าใครเป็นประมุขใครเป็นหัวหน้าก็ต้องมีหนึ่งเป็นหัวหน้า แล้วก็มีมีบริวารอยู่ในนั้น ขยายออกไปเป็น เป็นหมู่บ้านเป็นตำบลเป็นอะไรนั้นมันก็จะมีกลุ่มเป็นคนที่เป็นผู้นำเป็นหัวหน้าเป็นอะไรที่บางคนก็ได้รับมอบหมายมา ทำงานแทนพระเจ้าอยู่หัว ในระดับหมู่บ้านขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่บ้าน ระดับตำบลก็เป็นกำนัน แล้วก็ขยับเข้าไปไม่ใช่เป็น บุคคลที่ได้รับการเลือกเลือกมาจากประชาชนก็คือ ข้าราชการในระดับอำเภอในการดูแลปกครอง ขยายขึ้นไปขยายขึ้นไปกว้างขึ้นไปกว้างขึ้นไปเรื่อยๆกว้างหมายถึงว่าวงกว้าง รับผิดชอบ มากแต่ก็กลุ่มก็น้อยลงน้อยลง ไปจนทั้งถึงกระทรวงทบวงกรมทั้งหลาย ถึงนายกรัฐมนตรีถึง องค์พระประมุข นั่นคือลักษณะของการที่เป็น ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปที่สุด แต่นี้ความต้องการของมวลมนุษย์มันไม่เสมอกัน มีมากมีน้อยอย่างโน้นอย่างนี้ไม่ไม่เท่ากัน ในตัวนี้สำคัญที่สุด เพราะคน บางคนนึกว่า จะต้องบังคับอย่างโน้นอย่างนี้ให้ทำ เพราะตัวเองเป็นผู้ที่บริหาร ฉลาด มันเลย ฉลับ เป็นรัฐมนตรีว่าการเนี่ยก็นึกว่าตัวเองเนี่ยมีอำนาจเก่งกล้าสามารถจริงๆอำนาจที่ตัวอยู่ใส่อยู่ก็คือ เสื้อ เท่านั้นเอง ที่อยู่ข้างใน ที่จะสั่งการจริงๆถ้าเขา สั่งการแล้วมันไม่เป็นไปอย่างที่ดีมันไม่เป็นไปในทางที่ดี ก็จะโดนยึดเสื้อคืน <coughs> เพราะมันไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์กับประชาชน นั่นคืนคืนอำนาจคือการ ยุบสภา คืนอำนาจให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าหัว ก็เหมือนกับคืนอำนาจให้กับประชาชน แต่นี้ปัญหาอีก สำคัญที่สุดประชาชนยังไม่รู้จัก การเมืองการปกครองที่แท้จริง ใครจะมาสอนให้ประชาชนได้รู้ ได้เข้าใจ แล้วก็ตัดช็อตอย่างนี้ ก็อุทิศบุญกุศลให้กับ บรรพบุรุษบรรพชนผู้ดูแลรักษาประเทศชาติพระพุทธศาสนามาวัฒนนา ขอได้บุญกุศลให้กับบุพการีท่านพ่อแม่ปู่ย่าตายายหลวงป้านามก็ร่วมกันอนุโมทนา ขอได้บุญกุศลให้กับ เทวดาทั้งหลายแต่ภูมิเทวารุกเทวาอากาศเทวา เทวดาทุกชั้นฟ้าร่วมกันอนุโมทนา เทวดาผู้มีสมาธิที่เข้าใจพระธรรมที่ถูกต้องแท้จริงขอแสดงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าช่วยกัน จันหลงรักษาพระธรรมที่ถูกต้องแท้จริงขอแสดงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติหรือเวไนยสัตว์จนกว่าจะสิ้นพุทธันดร ขอได้บุญกุศลให้กับ สัตว์นรกทั้งหลายเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานร่วมกันอนุโมทนาเพื่อจะได้พ้นจากทุกขติภูมิในเร็ววัน บุคคลผู้มีปัญญามีความสามารถเข้าใจพระธรรมที่ถูกต้องแท้จริงขอแสดงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ช่วยกัน เผยแพร่พระธรรมที่ถูกต้องแท้จริงขอแสดงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติและเวไนยสัตว์จนกว่าจะสิ้นพุทธันดร